สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้จะมาในรูปแบบที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมนะครับ วันนี้ไม่ต้องการที่จะมานั่งสอนใช้เว็บไซต์ หรือว่าใช้โปรแกรมใดๆ วันนี้อยากจะมานั่งพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างรายได้ออนไลน์ชนิดหนึ่ง ประเภทหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เรียกว่าการขายภาพออนไลน์ มี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านถามผมเข้ามานะครับว่าเอ๊ะสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำอาชีพขายภาพออนไลน์ได้เลยหรือเปล่า คำตอบมีอยู่ชัด ๆ อยู่แล้วว่ามันสามารถทำได้ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณต่อไปนี้นั่นก็คือ คุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างถ้าหากว่าคุณจะขายภาพออนไลน์ด้วยสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว เหตุผลต่างๆ นานาที่คุณจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์นั้นมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างหน้าจอที่คุณกำลังมองเห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าจอที่เป็นแดชบอร์ดนะครับ เป็นศูนย์ควบคุมของ Adobe Stock ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์บน Adobe Stock ได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีข้อมูลมีเรื่องราวต่างๆ ที่แสดงออกมาในลักษณะของเว็บไซต์ ให้เราได้มองเห็นข้อมูลนะครับ ซึ่งข้อมูลบัญชีผู้ส่งผลงานตรงนี้ผมจะไม่ขอคลิกนะ เนื่องจากว่าก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญ ถ้าหากว่าคุณนำหน้าจอนี้ไปใช้งานบนสมาร์ทโฟน คุณจะมองไม่ได้เห็นในลักษณะแบบนี้แน่นอน คุณจะต้องเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วคุณอาจจะต้องกดเมนูนั้นกดเมนูนี้แล้วก็ถึงจะแสดงข้อมูลให้คุณได้เห็น แน่นอนครับการใช้งานบนสมาร์ทโฟนนั้น มันเป็นอะไรที่ที่รวดเร็ว ต้องยอมรับว่ามันรวดเร็ว ไม่ต้องมานั่งเปิดคอมให้เสียเวลา แต่ถ้าจะเอาละเอียดกันจริง ๆ แล้วการขายภาพออนไลน์บนสมาร์ทโฟน แค่ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดไม่น้อย เรื่องต่อมานะครับในเรื่องของการเก็บรูปภาพนะครับ คุณอาจจะบอกคุณมีแอปพลิเคชันต่างๆ คุณมีบริการ Cloud Storage ต่างๆ อันนั้นถ้าหากว่าคุณทำได้ ผมก็เห็นดีเห็นงามด้วย ซึ่งแน่นอนคุณจะต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีว่าคุณจะต้องเช่าใช้บริการ Cloud Storage อยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าคุณจะใช้แพลนฟรี แล้วคุณจะต้อง manage account ยังไง เพราะว่าเอาเข้าจริง ๆ แล้ว เวลาจัดการไฟล์บนสมาร์ทโฟนนั้น มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อไม่น้อยนะครับ มันไม่สามารถที่จะ copy paste วางแบบบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว การบริหารจัดการโฟลเดอร์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ไฟล์ไหนส่งแล้วไฟล์ไหนยังไม่ได้ส่ง อันเนี้ยมันมีผลทางนั้น เพราะว่าเวลาที่คุณส่งภาพบางครั้งอ่ะคุณไม่ได้ส่งภาพขายเพียงเว็บไซต์เดียว แต่ว่าคุณก็ส่งภาพขายในหลาย ๆ เว็บไซต์ แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่า ภาพนี้ส่งเว็บไซต์นี้แล้วหรือยัง ภาพนี้ส่ง เว็บไซต์นี้แล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นนะครับที่จะต้องบริหารจัดการเว็บไซต์ให้ดี มิเช่นนั้นแล้วคุณอาจจะหลงหลงลืมลืมก็ได้ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่คุณถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย คุณจะเช็ครูปภาพที่มุมมอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่จะเอานิ้วมานั่งแหวกแล้วก็บีบเช็คอะไรแบบนี้ ผมว่ามันมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ มันการทำบนสมาร์ทโฟนเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอเคแหละมันรวดเร็ว แต่ความแม่นยำมันค่อนข้าง ต่ำกว่าการดูบนหน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าแค่ สาม เรื่องนะครับ เรื่องของอาการ ใช้งานแดชบอร์ด การจัดเก็บไฟล์ การเช็ค ไฟล์ภาพที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็มีความแตกต่าง กับการใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่พอสมควรแล้ว นอกจากนี้นะครับ คุณอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ฉันสะดวกมากเลย ฉันถ่ายภาพแล้วฉันก็ส่งได้เลย อันนี้ไม่เถียงนะครับ แต่ว่าไฟล์ภาพที่คุณส่งขึ้นไปขายผ่านทางสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องตั้งคำถามด้วยนะครับ ว่าภาพนะโอเค ส่งไปแล้วผ่าน ผ่านแล้วขายได้ ขายได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเอามานั่งวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ ว่าภาพที่เราส่งขายไปนั้น มันขายได้เนี่ย มันขายได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าบอกว่าส่งเป็นร้อยใบเลยนะครับ แต่ว่ามันขายได้จำนวนใบหรือสองใบอะไรแบบนี้นะครับ คุณก็จะต้องนำข้อมูลตรงนี้นะครับ มาพินิจพิจารณาให้ดี มิเช่นนั้นแล้ว เวลาที่คุณส่งภาพไปมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียเวลา ถ้าหากว่าภาพเหล่านั้นของคุณนะครับ จะขายได้น้อย หรือว่าอาจจะขายไม่ได้เลย การขายภาพออนไลน์นะครับ มีความจำเป็นอย่างมากเลยที่เราจะต้องแต่งรูปออกมาให้ดี คำว่าแต่งรูปในที่นี้หมายความว่าอะไรที่มันเป็นส่วนเกินอย่างเช่นเครื่องหมายการค้าที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาออก หรือว่าถ้าหากภาพนั้นนะครับ มีการ drop ของแสงภาพดูมืดๆทึมๆ เราสามารถที่จะดึงให้ภาพนั้น สว่างขึ้นมาได้ หรือบางครั้งมีคนในภาพ เราบอกว่าภาพนี้เราอยากจะส่งเป็นภาพในลักษณะเป็นการส่งแบบปกติ ไม่ใช่ภาพข่าว เราก็จำเป็นที่จะต้องลบเอาออกนะครับ ไม่ให้ในภาพนั้นมีคนปรากฏในภาพแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้โปรแกรมแต่งรูปภาพบนเครื่องคอมพิวเตอร์ มันเป็นอะไรที่สะดวกกว่าการแต่งรูปภาพบนสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่คุณต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ แต่ถ้าหากคุณบอกว่าฉันสะดวกกับการแต่งภาพบนสมาร์ทโฟนของฉันอยู่แล้ว คุณก็สามารถทำได้ ไม่ได้มีข้อจำกัดแต่อย่างใด การทำอะไรหลาย ๆ อย่างบนสมาร์ทโฟนดูเป็นอะไรที่จะมีความสะดวกน้อยกว่าบนเครื่องคอมพิวเตอร์ ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าคุณกำลังใช้เครื่องมือในการค้นหา keyword เข้ามาช่วย แล้วคุณจำเป็นนะครับที่จะต้องคัดลอก keyword นั้น เข้าไปใส่เวลาที่คุณส่งภาพผ่านทาง สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ คุณก็จะรู้สึกว่าจะต้องกดปุ่มนั้นปุ่มนี้เพื่อย่อหน้าต่างสลับไปสลับมา การทำแบบนี้ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณยอมรับได้คุณสะดวกก็สามารถทำได้ แต่อยากจะบอกว่าการทำอะไรแบบนี้บนเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นมันเป็นอะไรที่สะดวกมากกว่า เพราะว่าคุณสามารถที่จะเปิดเป็นแท็บนะครับ อย่างเช่นคุณอยากจะแปลภาษานะครับ คุณก็สามารถที่จะเปิดแท็บหนึ่งแปลภาษาแล้วก็คัดลอกแล้วก็เอาไปวางในพื้นที่ในการส่งภาพ การทำงานในลักษณะแบบนี้จะทำให้คุณมีความสะดวก และก็รวดเร็ว คือใช้เวลาในการส่งภาพเนี่ยน้อยมากๆ หรือแม้กระทั่งการใช้เวลาในการบริหารจัดการในพอร์ตเนี่ยก็น้อยมากๆ เช่นเดียวกัน จากที่ผมได้อธิบายมาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าสมาร์ทโฟนนะครับ สามารถ ส่งภาพขายได้นั่นแหละ สร้างรายได้ออนไลน์ได้นั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่า มันมีความสะดวกน้อยลงก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากคุณบอกว่าคุณสามารถใช้งานในทุกๆลักษณะได้หมดเลย การถ่ายภาพมาในพื้นที่แสงน้อย การแต่งภาพด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ การส่งภาพ การแปลภาษา คุณสามารถสวิตช์หน้าจอสลับไปมา คุณมี สายตาที่ หลักแหลมในการที่จะมองตัวอักษรและมองเห็นพิมพ์ถูกด้วยความรวดเร็วอะไรแบบนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะบอกคุณว่าคุณเหมาะสมแล้วที่จะใช้สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวในการนำมาขายภาพออนไลน์ แต่ถ้าหากว่าคุณทำอะไรแบบนั้นแล้วติดติดขัดขัดแล้วใช้เวลามาก คุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องหันกลับมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการช่วยคุณขายภาพออนไลน์นั่นเองนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย และถ้ามีคำถามใดๆอย่าลืมนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ